สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ดิฉันนางสาวพิมพิชารักชื่อ
ดิฉันนางสาวเขมนิจ สิริเคน
ดิฉันนางสาวธนพร กาละโอค่ะ
วันนี้พวกเราจะนำเสนอโครงงานเรื่องเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุง ปัจจุบันด้วยสภาวะของโลกที่ร้อนขึ้นทำให้การแพร่พันธุ์ของยุงเพิ่มมากขึ้น จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้เราประดิษฐ์เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุง โดยเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงของเรามีขนาดเล็กกระทัดรัด เหมาะสำหรับใช้งานในครัวเรือนหรือร้านอาหารขนาดเล็ก และนอกจากนี้ยังมีกลิ่นหอมของสมุนไพรธรรมชาติ ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อชีวิตของคนและสัตว์เลี้ยงค่ะ โดยสมุนไพรที่เราใช้มีอยู่ สอง ชนิด หนึ่ง ตะไคร้หอม สอง ยูคาลิปตัสค่ะ และวัสดุอุปกรณ์สามารถหาได้ตามอาคารบ้านเรือนหรือสั่งซื้อออนไลน์ โดยเราจะนำมาดัดแปลงให้สามารถใช้งานได้ใหม่ค่ะ วัตถุประสงค์เพื่อประดิษฐ์เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุง เพื่อลดปริมาณสารเคมีในการไล่ยุง สมมติฐาน เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุง สามารถใช้ได้ทั้งกับสมุนไพรสดและน้ำมันหอมระเหย โดยไม่มีสารเคมีเจือปนค่ะ ขอบเขตในการจัดทำโครงงาน ใช้น้ำมันหอมระเหยที่มีสรรพคุณในการไล่ยุง ใช้กระแสไฟฟ้าตรง สิบสอง โวลต์ เปลี่ยนพลังงานไฟฟ้าให้เป็นพลังงานความร้อนค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์และวิธีการทดลองมีดังนี้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุง สมุนไพรที่เราใช้ในการทดลองนะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ใบตะไคร้หอมสด ใบยูคาลิปตัสสด น้ำมันจากยูคาลิปตัส น้ำมันจากตะไคร้หอมค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการประดิษฐ์นะคะ หนึ่ง แผ่นแพนเทีย หรือแผ่นร้อนเย็น สอง ลวดนิโคม สาม เทอร์โม เทอร์โมสตัท แปดสิบ องศาเซลเซียส สี่ อะแดปเตอร์ สิบสอง โวลต์ ห้า แผ่นอลูมิเนียมหนา ห้า มิลลิเมตร หก แผ่นไมก้า เจ็ด สายไฟ แปด หลอด แอล อี ดี แสดงการทำงานค่ะ การออกแบบเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงของเรานะคะ มี สอง ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ศึกษาความเหมาะสมของแหล่งกำเนิดความร้อน ระหว่าง แผ่นร้อนเย็น และลวดนิโคมค่ะ โดยใช้ไฟกระแสตรง สิบสอง โวลต์ ขั้นตอนที่สองนะคะ การประดิษฐ์เครื่อง โดยเราจะจำกัดความร้อนให้ไม่เกิน แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ และนี่นะคะคือภาพแสดงวงจรการทำงานของเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงของเราค่ะ วิธีการใช้งานเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงของเรานะคะ หนึ่งนะคะ เราจะใช้ผ้าที่ทำจากใยฝ้าย แล้วนำมาตัดให้ขนาดเท่ากับหน้าสัมผัส เสร็จแล้วจะนำไปชุบน้ำบิดให้หมาด แล้วนำไปห่อด้วยสมุนไพรสด และหรือชโลมด้วยน้ำมันหอมระเหยค่ะ สองนะคะ เสียบปลั๊กอะแดปเตอร์เครื่องทำงาน หลอดไฟ แอล อี ดี แสดงทำงานนะคะ จะสว่างขึ้นค่ะ สาม นะคะ เมื่อเวลาผ่านไป สาม นาที ความร้อนจะถึง แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ ความร้อนที่เกิดขึ้นนะคะ จะอุ่นให้น้ำมันหอมระเหยนะคะ กลายเป็นไอ แล้วกระจายกลิ่นไปทั่วห้องค่ะ สี่ นะคะ ตัวเครื่องนะคะจะรักษาความร้อนได้ประมาณ หก นาที หลังจากนั้นอุณหภูมิลดลง เครื่องจะต่อไฟเข้าระบบใหม่อัตโนมัติค่ะ โดยเวลารอบหลังนะคะ จะรอประมาณ สามสิบ วินาทีค่ะ แล้วความร้อนจะถึง แปดสิบ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วเครื่องจะตัดไฟอัตโนมัติ ห้า นะคะ ข้อควรระวังในการใช้งาน เมื่อเครื่องทำงานเต็มประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพนะคะ ความร้อนหน้าสัมผัสนะคะ จะมีความร้อน แปดสิบ องศาเซลเซียส จึงควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสตัวเครื่องค่ะ
ค่ะ การประดิษฐ์เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงของเรานะคะ เรามีขั้นตอนการทดลอง สอง ขั้นตอนดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง เปรียบเทียบประสิทธิภาพในการให้ความร้อนของวัตถุกำเนิดความร้อนค่ะ สอง เปรียบเทียบประสิทธิภาพในการไล่ยุงค่ะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการให้ความร้อนของวัตถุกำเนิดความร้อน เรามีวัตถุสองชนิดดังนี้ค่ะ หนึ่ง แผ่นร้อนเย็น สอง ลวดนิโคม โดยเราจะทำการทดลองโดยใช้ไฟฟ้ากระแสตรง สิบสอง โวลต์ค่ะ แผ่นร้อนเย็นด้านหนึ่งร้อน ด้านหนึ่งเย็น แต่เมื่อเวลาผ่านไปจะร้อนทั้งสองข้าง หากปล่อยให้ทำงานต่อเนื่อง ตัวแผ่นร้อนเย็นจะเสียค่ะ ลวดนิโคม ความต้านทาน สิบ สิบ โอห์ม มีความร้อนเกิดขึ้นทันที แต่ไม่สามารถทำงานได้ต่อเนื่องค่ะ ลวดนิโคม ความต้านทาน สามสิบ โอห์ม มีความร้อนเกิดขึ้นทันที และความร้อนขึ้นถึง แปดสิบ องศาเซลเซียส โดยใช้เวลาประมาณ สาม นาที สามารถทำงานได้ต่อเนื่องค่ะ ลวดนิโคม ความต้านทาน หกสิบ โอห์ม มีความร้อนเกิดขึ้นทันที แต่ไม่เพียงพอต่อการใช้งานค่ะ สอง เปรียบเทียบประสิทธิภาพในการไล่ยุงค่ะ โดยเราจะใช้เครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรไล่ยุงกับสมุนไพรสด สอง ชนิด และน้ำมันหอมระเหย สอง ชนิดค่ะ โดยทำการทดลองในห้องน้ำที่มียุงเกาะอยู่บริเวณผนังห้องน้ำค่ะ น้ำมันตะไคร้หอม สิบถึงยี่สิบ นาที ยุงเริ่มบินออกจากห้องน้ำ สามสิบ นาที ยุงออกจากห้องน้ำจนหมดแล้ว น้ำมันยูคาลิปตัส สิบถึงยี่สิบ นาที ยุงเริ่มบิน สามสิบ นาที ยุงเริ่มบินออกจากห้องน้ำค่ะ ใบตะไคร้ ใบตะไคร้หอม สิบถึงยี่สิบ นาที ยุงเริ่มบินออกจากห้องน้ำ สามสิบ นาที ยุงออกจากห้องน้ำจนหมดแล้วค่ะ ใบยูคาลิปตัส สิบถึงยี่สิบ นาที ยุงยังเกาะอยู่บริเวณผนังห้องน้ำอยู่ สามสิบ นาที ยุงเริ่มบินค่ะ
ค่ะ สรุปผลการทดลองมีดังนี้นะคะ สรุปผลการทดลองที่หนึ่งนะคะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการให้ความร้อนของวัตถุกำเนิดความร้อนค่ะ จากการทดลองนะคะ เราจะพบว่าลวดนิโคมความต้านทาน สามสิบ โอห์ม มีความเหมาะสมกับไฟกระแสตรง สิบสอง โวลต์ที่สุดค่ะ ส่วนแผ่นร้อนเย็นนะคะ ไม่เหมาะสมนำมาใช้งาน เนื่องจากอายุการใช้งานสั้นค่ะ สรุปผลการทดลองที่สองนะคะ การเปรียบเทียบประสิทธิภาพในการไล่ยุงค่ะ จากการทดลองนะคะจะพบว่าเครื่องกระจายกลิ่นสมุนไพรยุงของเรานะคะ สามารถอุ่นน้ำมันหอมระเหย ให้กลายเป็นไอ สามารถไล่ยุงได้ในในระดับหนึ่งค่ะ และยังทำให้ห้องมีกลิ่นหอม ซึ่งตามซึ่งตรงตามสมมติฐานที่วางไว้ค่ะ แต่เมื่อนำไปใช้กับสมุนไพรสดนะคะ จะพบว่าความร้อนไม่เพียงพอที่จะกระจายกลิ่นสมุนไพรสด ให้มีปริมาณมากเพียงพอที่จะไล่ยุงได้ค่ะ ซึ่งไม่ตรงตามสมมติฐานที่วางไว้ค่ะ ซึ่งซึ่งในอนาคตของเรานะคะ ซึ่งในอนาคตเราจะพัฒนาโครงงานโดยการจะมีระบบจะมีระบบปรับอุณหภูมิให้มากกว่า แปดสิบ องศาเซลเซียส และจะมีการปรับอุณหภูมิให้มากหรือน้อยตามที่ต้องการค่ะ และจะนำไปทดลองทดทดลองใช้งานกับแบตเตอรี่ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ